พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องฝ้าวมารายงานฝ้าวมารายงาน ผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นสิออกรถแห่แล้วเด้อพี่น้องรถแห่โตเกียวมิวสิกนะจะได้เดินทางไปทุกที่ทุกหยังสิบ่ต้องย้านฝนนักร้องสิบ่ต้องเปียกห้ำพี่น้อง ส่วนงานออกคอนเสิร์ตก็ยังออกคือเก่าแหละพี่น้องพอมันเข้าหน้าฝนมันก็สิลำบากเนาะพี่น้องเนาะ เออ พอมันเข้าหน้าฝนมันก็จะลำบากเนาะก็จะออก ก็จะไปหากินตามรถแห่นั่นแหละพี่น้องไปออกคอนเสิร์ตกับรถแห่อิหยังแหน่อิหยังจั่งซั้นน่ะนะพี่น้องนะ นะคะเนาะส่วนงานการไลฟ์สดกลุ่มปิดก็ยังมีคือเก่านะคะส่วนรถแห่กับส่วนรถแห่ส่วนงานคอนเสิร์ตก็จะออกเหมือนเดิมนะคะ สุดปังสุดปัง พี่น้อง ส่วนฟังพ่อพ่อนะคะ เพิ่นก็ไลฟ์สดคือกันได้มื้อนี้เพิ่นไปไลฟ์สดนะคะอ่านพวกลูกน้องไปเที่ยวล่องแพนะคะเออและก็จะประกาศในกลุ่มว่ามีบางคนที่จะไม่ได้ไปต่อใน อี พี ในในรอบหน้านะคะ คือก็หมายความว่ามีบางคนที่จะออกจากวงพ่อพ่อนะเพื่อนเพื่อนๆมารอดูเด้อว่าใครเนาะที่จะเป็นคนออกจากพ่อพ่อนะเนาะเออ ก็แน่นอนแล้วว่าจะต้องมีคนออก เพราะว่าเพิ่นบ่รับงานนะเพิ่นประกาศบ่รับงานเนาะทุกคนเนาะเออ เพิ่นบ่ได้ห่วงเด้เพิ่นรวยนะคะเออพอพอเพิ่นรวย